อุ๊ยตายแล้วอุ๊ย
นั่นนั่นนั่น โอ้
ข้าวหมาหกเรียบเลย
ใส่ยาให้มันกิน นิดเดียว
โอ้ย เธอกดกล้องลงนิดนึงนี่มุมเนี้ยนิดนึงไม่ใช่กดตรงอันพอเงืดเข้าไปนิดนึง ขออภัยในความวุ่นวายนะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมเพราะว่ามันมืดไง เพื่อคุณผู้ชม คุณสามี
เชิญทานข้าวค่ะ
กับคุณป้าวุ่นวายไปด้วยเลย แกงส้มกับปลาเค็ม แกงส้มหน่อไม้ หน่อไม้ยายนี ไม่ใช่ยายนีสวีเดนนะ ยายนีประจวบนี่แหละ ตอนแรกก็ยังไม่กินแต่นั่งเฉยอยู่ พอยายนียายแก้ว ทอดปลาเค็มแค่นั้นแหละ กระโดดตักข้าวเลย ปลาเค็มหอมมาก
เตรียมตัวนี้อร่อย
เดี๋ยวไปทารักแร้
อะไรนะ เปลืองบัง
ตัวสุดท้ายที่จะได้กิน
ไม่ใช่ป้า ไม่เธอมันพูดใหม่ เธอพูดใหม่ดิ
ปลาเค็มหอม
ปลาเค็มหอมเอาไว้ทำไม ฮะ
เราไปใช้แทนโคโลน
ปลาเค็มหอมเอาไว้ทาจักรแล้คำแรกที่มันพูดอ่ะ เดี๋ยวพี่ด้าจะท้ายมัน นอนหลับหลับเอาไปป้ายปากดีไหมว่าจมูก ไหม นั่งหลับก่อนพี่ด้าไง
ป้ายก็ดูดสิ ได้ไหมเต้
ปลามัน
เมื่อวานก็กินปลานะก็แกงหัวปลาแกงส้ม
ปลามัน
เหมือนที่จิมไปซื้อมา
ใคร โอเค
เป็นอะไรไม่รู้ แกงไปหม้อหนึ่งอร่อยเหมือนจิมซื้อเลย
อร่อยไหม
หัวปลาเงือกปลา
อ๋อแกงส้มพริกสดเหรอ
อืม
เหมือนป้าน้อย
เออร้านยายน้อย ที่ประจวบแกงส้มพริกสดอร่อยนะ
อร่อยมาก
ใครมาประจวบลองไปสั่งดูนะ ร้านอาหารตาม ที่อยู่ตามชายทะเลอ่ะ ที่แถวบ้านไม่ได้ก็มีร้านหนึ่ง
2 ล้าน
เออมีสองร้าน
ครัว
เออ
สองอ่าวก็
สองครัวสองอ่าวกับร้านเจ๊น้อยซีฟู้ด
อร่อย
ร้านแต่ไม่ได้กินร้านเจ๊น้อยซีฟู้ดนะ แกงส้ม แกงส้มพริกสด แกงส้มพริกสด หัวปลา แต่ไม่ได้จะไม่เอาไข่นะใส่ไข่ปลาด้วยมันจะแพง
ไปเซล
เขาจะมี เล็กกับใหญ่แล้วแต่เรา
ข้าวโม
ใหญ่ 250หรือไงเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เล็กก็100กว่าบาท
ไปไงบูกลับยังไง
กลับแล้ว
รสชาติแซ่บมาก หมายถึงของเขานะไม่ใช่ของบิดา <laughs> ของพี่ดาก็บ้านๆไม่มีอะไรมากหรอกไม่ได้หวือหวา ไม่ได้ทำกับข้าวอร่อยมาก ทำพอได้กิน
กาแฟ20ครับ
หยิบอะไรพี่
กินข้าวกันค่ะพี่ตาล
กินข้าวไปกัน
ตาริโอ ตาริโอเกินเหล้าอยู่
หืม
นี่ปีใหม่ปีใหม่เกินเหล้า ยังเหล้าอยู่เลย
เหรอ
เพื่อที่พวกนี้ก็ไปส่งที่ ที่สเต็ปไม่ดีที่
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วนะ
เขาไม่รับหรอก
ครับ
ส่งได้ยังไงรักษาต้องรักษานู่นนะสุราษฎร์นู่น
20 ที่นี่ก็อยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้ปิดประตูก็ไม่ได้เลยนะ
เหรอ
อืม
กินข้าวพี่ตา
ค่ะ
ยายแก้วบังกับข้าวหมดเลย
โอ้ ขอโทษขอโทษ
มองไม่เห็นโทษยายแก้วอะ
ไม่ให้ดู กูแย่
กลัวคุณผู้ชมหิว
คือเราไม่ได้ยินหรอกเราพูดเบา
นี่กลัวน้องสะใภ้กับน้องชายไม่อิ่มนะตักข้าวมาตัวเองไม่เติมหรอก ขุนจนน้องสะใภ้อ้วนแล้วเมื่อก่อนไม่ได้ตัวนิดเดียว
ๆเออ เชื่อไหมคะ
ใช่ป่ะเมื่อก่อนเขาตัวนิดเดียวใช่ป่ะ
เขายังไม่เห็นตัวเองตัวเท่าช้างสักที แต่ตอนเนี้ย
แล้วมาหลงรักจิมได้ไง
เรื่องมันยาว
เล่าดิ
เขาเคยไปนั่งกินข้าวบ้านป้าเอื้อม
แล้ว
มันมีแผงหยอดโหล
แล้ว
เนี่ย แผงเบอร์
แล้ว
เขาไปจับโดน เขาขอคืนตังค์ป้าเอื้อมไม่คืน ป้าเอื้อมบอกมึงเอาไปเลยว่า
ยอดได้แล้วได้เลยเหรอ
มันก็เลยเป็นที่มา
เชื่อไหม ได้ยินนางไหม นางบอกว่านางไปจับเบอร์พี่ด้าได้มา ขอคืนตังค์เขาก็ไม่ให้ เดี๋ยวกูหนีไปกับผัวใหม่แล้วมึงจะร้องไห้ ไปตามไหมถ้าจิ๋มหนีไปกับผัวใหม่ไปตามจิ๋มไหม
เองแบกข้าวสารไป50 โลไหวแม่ เอาไปด้วยไป
แถมข้าวสารอย่างเดียวเหรอ
กะปิน้ำปลานะเดี๋ยวอด
แล้วเธออยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
จะหาใหม่ปะ
ไม่นาน
ไม่นานคือ
หืม
ไม่นานคือ ไม่นานตายตอมใจตาย
เพราะเหงาใช่ไหม
พี่ด้าไม่อยู่ก็เหงาไม่มีคนคุยด้วย นางชอบบอกนางชอบพูดว่าพี่ด้าพูดมาก ตอนนางรำคาญก็ทำหน้าแบบ
ไม่ใช่ไอ้จริง
ทำหน้ายับยับอ่ะ
จริงๆแล้วเองไม่ได้เป็นคนพูดมาก
เป็นคนพูดเยอะ เอาดิ
เองเป็นคนพูดไม่เลิก
ไม่ขำนะ
ไม่ได้พูดให้ถาม แจงหมดแค่นี้เหรอ
มีอีก
ตักเยอะไหม
อ๋อเหรอ
เองอิ่มปะล่ะ ตักอีกหน่อยที่ ปลาสักชิ้นนึง มันข้างขึ้นแล้วนี่เดือนเสี้ยวแล้ว
ปลาชิ้นเนาะ
ปลาชิ้น
ปลามันมันเนาะ
นี่ขนาดต้มนะเนี่ย
ถ้าทอดจะมันขนาดไหนใช่ไหม
ใช่
ตักไปให้บ้านพี่น้องเล็ก3 ชิ้น เพราะมันเยอะเกินก็เลยตักให้แก3 ชิ้นตอนนี้กินแก้มกับยายไพแล้วแหละ
ยายไผ่ก็ชอบ
โอ้ตายจิ๋มเหยียบข้าว ได้หมดเลย
เพราะว่ายังไม่กินแก้มหรอก เบียร์อย่างน้อยก็ต้องครึ่งลัง
เขาต้มมาม่าแก้มกันอยู่
เหรอ
เออ จิ๋มเอาไปก็ ยายไพก็ชอบกิน ข้างนอกเสียงเขาฉลองปีใหม่กันเฮ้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 
วันเกิดบ้านในไก่
รับของขวัญกัน
อืม
บ้านไม่ได้ดิ กินข้าวกันอย่างมีความสุข
จริงเปล่า
ยิ่งดีก็ปลาเค็มมันอร่อยอ่ะ
นานๆคนจะเดินผ่านมาคนหนึ่ง
ปลาเค็มอร่อยมาก
งานที่เขาฉลองหน้าเต็มที่ก็มีนะ ไส้กรอกลูกชิ้นยำ
ใช่
ใช่ไหม แน่นอนนะเขาไม่มีแกงส้ม
อืม แล้วก็ไม่มีปลาเค็ม
ใช่ เราได้เปรียบเขาตรงนี้แหละ
ถึงเราจะเงียบเหงาเราก็เงียบเหงาแบบมีความสุขข้าวหมดแล้ว สองคน
ยังเหลืออยู่นะ
ไม่เอาแล้วพอแล้วเดี๋ยวอ้วน
เออจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวอ้วนแล้วผัวไม่รัก ผัวบอกอยากได้หุ่นเล็กๆตัวเล็กๆแต่พี่ด้าก็ตัวนิดเดียวนะ มองกระจกก็มันก็อยู่ในกระจกได้กระจกก็บานนิดเดียว แล้วเราก็ตัวไม่ใหญ่ใช่ไหม เนี่ย โทรศัพท์ เครื่องนิดเดียวเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์ได้
เชื่อนะคะ
นั่งดีๆลูกไม่ต้องเถียง อะไร
เพิก
ทำไม
ในคอมอ่ะ
ว่า
มันมีรูป ตอนที่มึงแพ้แมงกะพรุนอยู่อ่ะ
หูหูหู ได้ผลใช่ไหม รูปเนี้ย
เมื่อก่อนนางไม่แพ้นะ นางกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเนี่ยชอบมากเลยไปกินทุกวันเลย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ไปกินตอนบ่ายๆ ก็ไม่รู้อะตอนเช้าตื่นขึ้นมา พอตาบวมปากนางก็ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม แล้วปากนางก็ใหญ่เนี่ย น่าเกลียดมาก ตอนแรกก็นึกว่าแมงสาบกัดมั่งอะไรมั่งหนูกัดมั่ง จนไปกินอีก 2-3 ครั้งถึงจะรู้ว่าแพ้แมงกะพรุน หลังจากนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวก็จะไม่สั่งไม่จะไม่ให้เขาใส่แมงกะพรุน อย่างเท่อะ ใครอยากเห็นบอกนะ <laughs> เดี๋ยวจัดให้ดู หรือควรเอาลงหลังคลิปนี้ดี
ไม่เป็นไร โรคทุกโรคมันมียาแก้
ได้ใช่ไหม
ได้ โรคทุกโรคมันมียาแก้
คือยังไงอะ
เอายาเข้าไปแก้
ยาอะไรอะ
ไม่รู้
จะมีภาพอะไรในนั้นบ้างอะ
ไม่มี จิมจะมีภาพอะไรขี้เหร่จิมว่าภาพขี้เหร่จิมก็ลบทิ้งหมดเนี่ย เริ่มจะไปรู้ได้ไงไฟล์รูปอยู่ตรงไหนมันยังไม่รู้เลย
ก็ไม่รู้นะบางทีถ้าทุบมันก็บางภูเขา
<laughs> มันขู่แต่มันไม่มีอะไรหรอก
ไม่ได้ขู่ ไม่เคยขู่ใคร
เอาเจอกันทักตั้งเดี๋ยวรู้เลย
จัด
เดี๋ยวจัดลงท้ายคลิปนี้แหละเดี๋ยวดูด้วยมันจะทำอะไรพี่ด้า มันท้ากูเองนะเทิก
ประจานกันไปเลย
ก็ท้าทายกูนะ
ประจานกันไปเลย
อะไรนะ
ประจานกันไปเลย
ประจานกันไปเลย
เอารู้เรื่อง
เออ
ของใครมันเด็ดกว่าใคร
ตอนเมื่อคืนอะไรหยอดปากมันก็ยังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ รู้
ไม่มีอย่ามาอำเด้อ
มันไม่มีมันก็สร้างได้
<laughs>
มันสามารถสร้างได้
ไม่กลัวไม่เคยกลัว แพนด้าไม่เคยกลัวไม่เคยเกรง แพนด้าผู้ยิ่งใหญ่ เคยดูไหมกังฟูแพนด้า พอแล้วคลิปนี้ เดี๋ยวไปเคลียร์กับผัวก่อน ว่าจะเอามุกอะไรมายิงกัน ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย I love you
เฮ้ยน้องเล็กบอกขอเติมหน่อยว่าหมดแล้ว
ป้าบ๊ายบายแฟนคลับก่อน
บ๊ายบาย
มือมาให้ถึงนี่มือมาไม่ถึงอีกนิดนึง
บาย
<laughs> I love you พี่น้อง